สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่าเหตุการณ์นะคะ กระต่ายที่บ้านหมดเลยนะคะ ก็คือตอนแรกก็ซื้อมาตัวเดียวนะคะ ว่าจะซื้อแค่ตัวเดียวค่ะ เป็นอั่งเปานะคะ แต่ว่า เห็นซึมๆนิดนึงกลัวเหงาก็เลยซื้อโมจิมาด้วยนะคะ ทีนี้ก็เข้ากันได้ดีเลยค่ะ อืม ดีใจมากเลยค่ะที่เข้ากันได้ แล้วก็ เล่นกันนะคะ เลียตัวให้กันค่ะ กระโดดมิงกี้ด้วยกันเลยนะคะทุกคน คือคู่กันได้มากเลยค่ะ ต่อมานี้ก็เล่นกันนะคะ ถึงแม้จะมีกัดบ้างนะคะ หมายถึงกัด Praline นะคะ แต่ก็น่าจะไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ เพราะว่าเวลาป้อนขนมแล้วกัดโดนมือนะคะ อืม ก็ประมาณนั้นนะคะ เลี้ยงมาน่าจะเป็นเดือนแล้วค่ะทุกคน ซื้อมาจากที่ ที่ไหนไม่แน่ใจนะคะ ลืมไปแล้วเดี๋ยวบอกนะคะทุกคน แล้วก็ อืม ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าเพิ่งเลี้ยงมาค่ะ น้องตัวอ้วนมากๆเลยทั้งสองตัวเลยค่ะ กินเก่งกันมากเลย อืม ทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ น้องก็ชอบนอนด้วยกันอย่างนี้เลยค่ะ นอนซุกกันค่ะทุกคน น่ารักมากแล้วก็เลีย เลียหัวให้น้องค่ะ ไม่ใช่สิ น้องเลียตัวให้กันนะคะ โมจิตอนนี้ก็เป็นลายเลื้อนอยู่อะค่ะทุกคน น่าจะเป็นลายเลื้อนแหละค่ะทุกคน ตรงหูเป็นแผลเลยค่ะทุกคน ขนหลุดหมดเลยค่ะทุกคน อืม ก็ประมาณนี้นะคะ อุปกรณ์ก็มีหลายอย่างนะคะทุกคน ก็เป็นพวกห้องน้ำบ้างอะไรบ้างอะ ขวดน้ำ หญ้าต้องเยอะเลยนะทุกคน แป๊บเดียวหญ้ากินหมดแล้วค่ะทุกคน กระต่ายกินหญ้าหมดเร็วมากเลยนะทุกคน คือที่มีเสียงคุกคักนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องบิงกี้อยู่นะคะ บิงกี้ก็แสดงว่าน้องมีความสุขนะคะทุกคน เติมน้ำก็ไม่เติมน้ำจากซิงค์นะคะ เติมน้ำจากก๊อกน้ำอะค่ะทุกคน ที่เอาไว้กินนะคะทุกคน จะได้สะอาดนะทุกคน แล้วก็ เวลาปล่อยน้องออกมาจากกรงนะคะ ก็ควรดูน้องไว้แทบจะตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าน้องอะค่ะ บางครั้งน้องก็แบบว่า ไปแทะปูนไปแทะบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องอาจจะท้องเสียได้นะคะ แล้วก็ถ้าน้องท้องเสียก็ต้องไปพบสัตวแพทย์นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย